เนาะ
มาหลายๆครับหลายๆ
เด้อ เออ <laughs>
คือ นะเอาไม้ขึ้นมาที่เอา ไม้อยู่งอเอาไม้ไม้เนี่ย
เรื่องสองร้อยไปงาน
อย่าง เป็นยางมัน
ไม้มันโม้เห็นเนาะตัดแล้วมันเนาะ
รถมาขึ้นราคา
เอา เอา
น่ะไม่ได้เผา
มีพื้น เนาะ
กบมันไม่ใหญ่นี่วะ
จอดพุ่นมือนี้
วันนี้เป็นมาเอาหมูกระโสไปนะ หมูกระโสแล้วเบิ่งก่อน หมูกระโสแล้วมันมา หมูพัดหมูโต้นวะ
นี่รับเลย นี่รับเลย นี่หนึ่ง
ก็นิ่ง <laughs> นิ่งเลยสิ อยากลงมาเมื่อกี้ว่าอยากอะ อยากลงมาเมื่อกี้นี่ นี่เสียรถเตอร์ตายมาละ ยังชุดชนมันแล้ว ไม่ต้อง ไม่ใหญ่ ตั้งล่มว่าเว้นว่านี่กัน ยอดโพด ว่าลมแห้งเขาอยู่บ้านเขามีลมแห้งก็เรา ก็ว่าว่าลมแห้ง ใบไม้เต็มว่าตารางเฮิรนเป็นลมแห้งอยู่บ้านนี่ไม่เห็นใบไม้แห้งหลาย ว่าอยู่หายเป็นลมแห้งว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาฬิกานาฬิกาแห้ง
เมื่อเช้านี่ก็เย็นอยู่ได้บางตีห้านั่น อุณหภูมิมันเริ่มต่ำมาสิบสามองศา
ว่าคิดอยากหอนอยู่ได้ไม่ได้ นั่นได้ไม่อยากหอนเหมือนยางไม่ไหวได้หอน
ที่ยางมันร้อนอยู่บ่
มันเลยขึ้นมีขึ้นมีหนาวว่ะมึง
คือมีหนาวที่ยางมันบ่
ดีที่แท้มันคิดอย่างยางไหวได้เผาได้หอนแล้วนี่เฮ้ยแตะออกแล้ว
สามชั้นเสียยาว
<laughs> ปัญญาสองชั้นน่ะ
ตัวขับรถเนาะ
อืมเออตัวขับรถนั่งเย็น เออเชื่อได้สองชั้นแล้ว ขับรถมาเย็นนะเป็นคิดยางไม่เย็นเนาะ พอดี
พอดีบอกกรีดยางนี่
พอดีคิดยาง มันขับรถนะมันขี่งอขับขับขึ้นขับลงมานี่
มาลงมา
ขาลงมาใครๆเนี้ยขาขึ้นนะที่เดิน ตีสองนะเย็นจ้อยๆโอ้ยนานฮอดที่สุด
หากลูกมานอนแน่นอน
วิทย์กระเลงเออวิทย์กระเลงอะไรย่างนานฮอดแท้
หากลูกมานอนอุ่นแน่มานี่ โอ้ยขี้ขานดีเลย
เป็นฮอดแล้วก็เป็นฮอดโซเออแค่เนาะหยากี่อย่างก็ฮ้อนเนาะ โอ้ขี่รถนี่นะโอ้นานฮอดไก่แท้ ไก่จะได้หนาวนะ
เห็นไป
โอ้มันมีพวกเขาโซนมันกระมวยกว่าคิดยาวแล้ว
<laughs> มีตะกี้ทันอย่างแล้วเนาะ
โอ้ ยโอ้ยแล้ว
ว่าแห้งอยู่ดอก
เอายอดกบเล่นหยางเททางใช้ถุงยางไปนั่งเหมือนเนี่ย
โอ้ยเชื่อครับ
แว่นตา ยังเว้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ ต้มกันมีฝุ่นเขาตาในเฮาหนูว่าเบรกรถทันทีได้
มกบ่มันหาม
ขันมกมันไม่มอโคใครอยู่
อ๋อ
ขันขี้เสียขี้เท้ามันในเห
โอ้
มันคนเดียวขี้เท้านะ มันจะก่อไฟจะก่อมาก็นั่งไงมาขามแล้วคนห้าวอยู่
ขึ้นเดี๋ยวมาอยู่ แล้วขี่เดี๋ยวจะได้เนาะ
โอ้ ที่ทานไฟได้ไงมาขามได้คือกันหมด
ยิบแห้วยาม
หนาวเลยอายปลาโคตรอย่างนี้เนาะเป็นหนาว
ไอ้ป้าอ้อครับไอ้ป้าอ้อ
อืมก็อายป้าวิอ้อได้
ไอ้อ้อเดี๋ยวไอ้ไอ้ป้าอ้อเลย
ป้าอ่อนแล้วมัวตรงแห้งแล้ว อายเมาอายตะโค
อืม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 
ทางนั้นทางเลยฟัดไปทางนั้น
นี่ได้ไปตอดไม่ทบานที่ยังขังไว้ได้วิทลมหมดแล้ว มันกูมือกูมือหมดน้ำแน่แฝน
เปลี่ยนเนาะ อืม
คนต้องน็อตนั่นแหละเจตาน็อตนั่นแหละ
ดึงมาอยู่นี่ไหนก็ดึงมามันมือให้มันลุก
เรียบร้อย
คือมองกรีดยางมันหกคือเก้าแล้วดึงมาอยู่
ได้รถยนต์ขึ้นนะ
ได้แล้วป่า
ได้ได้รถยนต์ขึ้นสวนอาชีพได้อยู่แล้วหนาอย่างง่ายๆ
ป่า
ช่ำนี้ช่ำนี้นะได้หลายอยู่กว่านี่ก็ได้
พูดไม่ได้พูดแล้วโอ้ รอบ มีรอบรอบเขาเอาไปหมด
ไอ้รถยนต์ขึ้นพันมาเลยรถยนต์ขึ้นพันเมยเฉยจบอย่าง
รอบไปเชื่อ
งั้นแล้วจกยางก็เมื่อยแล้ว
จบอย่างส่วนเนี่ยละเมย ไปส่วนเดียวใครอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นส่วนนี้มาละเมยเลย ไม่ได้แห้งฟันฟื้นเนี่ย หมายเงี้ยถ้าเปลือถอนมันวันนะก็
งามดังทั้งหมดก้อนบุญเดือนสามนี่
โอ้ยหมดก้อนเดี๋ยวเจ๊
ก้อนอยู่แล้ว
โอ้สาวเจ๊
<laughs> มันละหกบุญเดือนสาม
มาเลยเขาละโค้มลม
อาไปหาหาปืนมาไว้เถอะบุญสาว
แม่เพื่อนทำไมหมอ
ปืนมาไว้เถอะเอานี่นะดังไฟ
เออ เอามาแห้งก็ดีได้เอาได้ไม่ดีได้
ไอ้เดี๋ยวมันยังนานก่อน
นะมันนั่นไหมมันหกม้วน
ผมว่าบุญเดือนสามดังไฟไม่ได้ขี้เมาล้มคมตัวเองละ
ตัวไปตัวมันแล้ว
ผิงเราตั้งวงอยู่ในรายการเนี่ยเนาะ
ว้าย
เย็นไปเย็นมาอย่างนี้วะเข้าขาอยู่แล้ว
แต่ดังไฟคือได้ดังไฟคุ้ม
ป้ากัดเฝ้านี่ก็พ่อเฝ้าเนี่ยขั้นบ่ายขั้นเดิน ตีหนึ่งตีสองผมก็ยังอยู่ได้ ผิงไฟนี่เรา
แต่แล้วมีเห็น
ตีตีสองอยู่ได้ได้
ไม่เชื่อแล้วมีเห็น
เห็นนี่ผิงไฟแล้วเมื่ออยู่ได้เทงขึ้นก็ไปแล้วเทงนะ
นายกมนุษย์ยางบอก
อยู่ได้อะ หนาววันนี้ ดังไฟนะไว้ออมหมดแล้วตีหนึ่งตีสองหมดแล้วนี่ก็ตีสองตีสามหมดแล้ว
เด็ดแล้ว เพื่อใดโดนยาก
สำเร็จ
อ่าใช่แล้ววันนี้มามกมาหามก่อน มกไม่มาหาว่าสุกิน
อันนี้นะโดนโดนก็เสียมา
มกโนยหามสู้เด็กกิน
เบิ่งโดน
ไฟ รุ่นได้ฟันทั้งหมด
เออเออเออ
รุ่นได้ฟันทั้งหมดเด้
<laughs> แค่หามอยู่รับผิดชอบเลย
รุ่นได้ฟันทั้งหมดแต่นี่
มาหามหวานนี่
ตัวเล้งให้กับเฮเด้อไปแล้วตัวดังนี่แหละ
<laughs> อุ้ยเนี่ยมัน บนพดเนาะขี้ฝนขี้เผาน่ะ
วายหอนเด้
หอนแท้เลย
คือจะได้เม่นได้เนาะเอาเม่นมาหมกดิ
ได้ว่าเป็นมาเนี่ยโอ้ยมันมกมุกมุกจังน้อย
เรื่องหามต้องตายเด้
แต่อยู่
จะมกลายได้พอได้อันกับเฮ
หมกมาหาม หมกดินนี่นะหมกถ่ายคลิปเราไม่ได้กินแล้วยันเฮียหวะ
เออมามาสิกินแล้ว ปลาเลยปลาเขาจะกินมา
บอกปล่อยไว้ก่อนว่ะ
เอาให้ได้ให้ได้ให้ได้โอ้ เออเนาะโอ้ยการเรื่องนี้
อ้าวมันมีโคสุกิน
โอ้ เราหมดเลยอ่ะ
ที่ก็ไฟมาขายก็ไฟก็ได้การเพลเพลเพลมา คือก็ไฟมา
แต่ถือว่ามกอันนี้แซ่บกว่ามันคือขี้เขานะ
เออข้างกัน
มันหอมเนาะ
โบราณเนี่ย
ตอนยังน้อยน่ะ
ในการนี้เขาคือเขาเนี่ยนะ พูดกับเผาปลาเผาปลาพูดที่เขานะ
ที่หลาย โอ้น้ำหาม
ไม่มอเดี๋ยวนี้
มีไหม
ว่ามีก้นมันก็ไม่แหละเนาะ
ไว้ นี่มันทำได้หมด
ได้ไหม
เออ สามมื้อ
โอ้ไว้ไหลลงคอตายดิ
เออ เดือดตอนนั้นแหละ
ผมอมว่า ลุกตึกมากเลยแต่เราเม็ดน้อยไหลลง
ยังไม่ได้ขึ้นแล้ว
เออมันขึ้นเหรอ
มีรสชาติไม่ไว้เนาะโคตร ยังในแฮมบ่ เออไม้ทอดคาดไว้
สอดได้คือเอาไว้คือเอา
ทำไทย
สอดได้
โอ้หลายโพด หลายคนกินหมดบ้าน
เบิด
วางไว้นี่แล้ว หมดบ้าน
กินไปซ้ำ กินไปเป็นอาทิตย์หมดแล้ว ตอนยังน้อยมีเรื่องกินแซ่บด้วยเนาะ
ว่าอย่างน้อยแม่แล้ว
ตับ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 ไปโรงเรียนอมไว้
มัน แดงไปง่ายชาติ
อมไว้ก็
หมู่บงสรุปแล้วยำดังก็จะเดินเนาะเอาเดี๋ยวนี้
เก่งยำดังก็ดีเก่งก็มู
เออ
เฮ็ดเฮ็ดอะไรมาเชื่อว่า
เหี่ยวฮัก ว่าเปิดอะไรเหี่ยวฮักก็เพิ่งได้บาทใหม่ๆบ่
เชื่อเนี่ย ปัดปัด
ยังไม่ไหมเนาะยังยังกรอบกรอบคุณนึงผัดแบกอมมาล้ำกึก
เจ๊ เจ๊มาเลือกคุณว่าเจ๊
รู้ว่าเอาวิ่งนี่ ฮ้อนดิ
คุณนึงหามไปใช่เลย
ยำยำเจ๊เนาะ
ยามเอาเดี๋ยวสองร้อยแล้วยามเนี่ยบ้านยา
มันมั่นแน่นอนตับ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 
มัน
งั้นตอนยังน้อยสิบกว่าปีแฮวยังแข็งอยู่
เพื่อเพื่อเตะ
แต่ว่า ยำได้เดี๋ยวนี้ยำซีนก็ยังมีได้
เที่ยวเพื่อล่น อ่าเอาไว้ย้ำเขากินดี
ทุกแล้วบ่
เออ
ยังบ่
เท่มาหมดแล้วเท่มาแล้วถูกแล้ว
ทุกละ
ถูกแล้วไม่ครับเท่มาถึงแล้ว
เท่ไปเลย
เท่ให้
ไม่ต้องถามนะโอ้ยไม่แล้ว
เท่มาไว้เยอะ ไม่ไหวนะ มากันหุ่มนะไม่แล้ว
นี่กินกัน
กูได้มาถามเด้อ เพื่อเยอะก็มากินเด้อบางทีนี่ละ
เธอโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ผมน่ะ
ไปกินมัดบานละ อ่า
ไม่ใช่ดี
เนี่ย มีได้กี่ที่ละ น้ำปั่นนี่มา
เอาแฟนแล้วมีกินแล้วรอนี่ ยำได้
น่าอีกคน
มันดิด่ามาเลยแห้งมันเลย
เอ้ยฮ้อนดิ
มันยังอยู่มันยังอยู่
ไปที่แย่ไปหาเขาเลย โอ้ โหมาหามวานก็มาหามส้มนี่คือมาหามส้มเนี่ย
โอ้ยจักกิโลแหละ
แล้วก็
จากละ
มันเยอะละสิบกิโล
มาหามช่วงมันแซ่บแล้วมีผู้ร้อนให้แล้วก็มาหามช่วง
เออ แน่นอน สิบกิโลธรรมดานะบ่ว่าที่จะแลนโน่นฮอดบางคำปีอำเภอคำปีพุ่น
มาหามวาน
แล้วก็ลบมาก็สามสิบกิโล เดี๋ยวนี้มีเขาจะแลนกันแล้วนะ
ก็จะแห้งหนาวแห้งแล้งเนี่ย
สิ่งที่ฐานมันมีที่งามแข้งนะบ้านเฮาเขามีจัดแข้งเท่าไหร่เราจะมีสายง่ายแข้งแลนมืด อันนี้ขึ้นเจอเลยบ่
เยอะ
ไม่ละ
ถึงวันเสาร์นั่นคือที่จักรยานหลาย ทั้งฝรั่งเขามาก
ข้างล่าง
เออ
เขาที่เล่นะเขามาจากเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นะประจำ
ตัด
โอ้ที่ไปเรื่อย เขา เขาจะแข่งมันจุด
หน้ามาเลยได้วัมมือคนนี้
ว่า
ใส่คลิปอยู่
เนี่ย โทรศัพท์เขามาโทรศัพท์เขา
ครับ
อ๋ออยู่ที่เลย ว่าจะกระมีเห็นแหละนั่น
ว่าว่าว่ามันร้อนที่ไฟ
โอ้ยเก่ง
หนัก
เดี๋ยวพาเขาแน่
ฮะ
พาเขาแน่เลย
โอ้ยหมอลำ
พอแห้งแล้วครับ
พาตูมเราไปเสีย
แห้งละ เขา
เอากระหามแล้วพาชื่อกินกันแล้วเว้น
อยากไป
เออ พาอันตกเสื้อเห็นเนาะ
มาทั้งกาฬสินธุ์นะโหเจอไหว้กันหลายคนเลย แล้วที่จักรยานนี้นะ
คนย่างโหจะว่ามันเหมือนแห้งนะ
เจอไหว้ได้
ที่ก็มัน
ผู้เฒ่าบอก
ไม่นะ
แต่ลุ้นลุ้นแน่นนี้แล้วพวกผู้เกษียณพวกคนราชการเกษียณว่าเลยเนี่ยแล้วเลย เป็นทีมได้พวกนั้น
อืม
แล้วมีเบิ้งของที่เจ้าเนาะเจ้าเจ้าต้องเบิ้งเลยว่าไหวตำเลย ไปปั้นแห้งโพดบ่ปกติมันชักที่มันปั้นมันพดไปมันมีเสียงเจอที่เจอว่าคุณปั้นเร็วสปีดบ่
บางทีก็หลายคนเออมีท่านเขาไปปะมีท่านเขาเจ้าคือเขานั่นมา
เจ้าคือเขาบ่
เนี่ยเป็นนั้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วแล้วมันเท้ากันมัน
เขาว่าอันนี้มันสองไร่เลย
กูเจอมันปีดเดี๋ยวมันจะแปะโป๊ะแล้วเนี่ยมันเป็นเลย
มันจับแล้ว เหนียว
ไม่ได้เอาตาที่เรียกเทมาขี่จักรยานมานี่แล้วก็มาไว้นี่
ผู้เกษียณคำก็อี
เออนั่นละ จักรยานสี่ห้าหมื่นเพิ่นมา
ห้าหมื่นซื้อสดนะ
มีท่านมีท่านเขาคนว่ะ
ซื้อสดน่ะแปดหมื่นมันว่า
มีไว้ซ้ำเขาท่านใจสัตว์
อันนี้ซื้อต่อเขาห้าหมื่นมันว่าปรับอีโถ แต่ฉันมีท่านเขา
เอา คันมันแห้งดีมันกับวัสดุมันกับเบา
เออ
ทั้งเบาทั้ง เอ็กซ์คือมันเบาแห้งไปเร็วมันพอมีดีมันก็นักแบบไปซื้อของมาไป
เกกับแปดเกพุ่น
อันนี้เจ้ามันลูกมันซื้อขั้นละห้าหมื่นหกหมื่นนี่จักรยาน
เป็นไทเทเนียมเหรอไทเทเนียมย่างดีกับแห้งเบาแบบ จกนี่เดียวก็ได้ มีนักเลย ยกขึ้นนี้ก็ได้ดีๆ
อืม
มัน ของไม่ดีเธอมันก็ เป็นเล็กตัวนี้มันก็หนัก
อ่าเรียกบ้านเฮาแล้วหนักแท้
หนักพวก
รถกาแฟแต่เก่าเนาะ
แห้งขี้แห้งเหมือนเลยเนาะ
เออเออเออ
มันเบอร์นักคือตัว
บ้านเรื่อยให้มัน
มันผมไม่ได้ขี่ทางเฮาเนาะว่าพืชประชันขึ้นหมอได้จู่
ร่างที่นะต้องเอาที่มาไว้ บ้าน
เด็ก
ลองรู้แต่กระต่ายสุกแล้วบ่
โอ้ย
ลือที่มึงรู้มันสุกแล้วบ่
มันรู้เลยจริง
อืมนะ
แล้วว่าครบครบแล้วบ่
อืม
น้ำมึงรู้ว่าทำน้อยน่ะ
ฮ้อน คนลาวมันย่านฮ้อนเลยอยู่
ว่าทำน้อยน้ำ
อ้าวกินไม่ก่อนละ
ยังน้อย ทันได้ทันได้ใช่ไหม
หือ
น้อย
มันมีแท้เลยครับแท้เลย
ทำมันทำง่ายก็แล้วมันมันเหนียวมัน
บ้านยัง เหนียว
อืม
มันเย็นเป๊ะอยู่แล้ว
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวนะไม่ทราบบอกนะ
อันนั้นมันเหตุมัน ไม่ไหวโหด
ไม่รู้
ใส่ชุบใส่ชุบในหมดอ่ะ
อืม
พระขี้เท้าพระขี้ธาตุของเราอี
เรายังไม่ได้ยังไม่ได้
คำมันไม่พ่อมันหอมหอมเนี่ยเนาะมันก็หอม
แหวนหอมพี่เนาะ
ยังได้ชุบอยู่
แต่สักทีตะกี้
มันนั่ง
โทรศัพท์โทรศัพท์
ก็หอมละ
โทรศัพท์
คลิปคลิป
ก็ซับ
ถ่ายคลิปอยู่ เอาทั้งทุก
มา ไหวแท้เราไหว มาแท้
การสุดท้ายเอ็ม ไม่มาแล้ว
คือว่าโอนไปอยู่ก็ได้ลำนี้พอต่อเลย
เมื่อเลือกตั้งก็บอกเมื่อแล้วเนาะ ว่า
มีมันทำเอา
เออ เมื่อละ โอ้เสือเสือที่นั่น
โอ้เฮ็ดจนแล้วได้เพิ่นมาโมเฮ็ดเฮ็ดจนแล้ว
หนาวเนาะตรงนี้มันเย็นเนาะ มันเย็นมันเหมาะเลย
หนาวเย็นเด้
เย็นที่จอย
เออ
ปลามันรุ่นมากทั่วโลกทั่วโลกอีกแล้ว
ยาวแล้วบอกยัง
ที่เหลือก็มีของที่ดีเก่า
พ่อแล้วว่าลือ
ไม่ไป มันไม่ร้อยยังไง
ก็ไปที่เพิ่งแม่
ที่เรื่องใต้
โอ้โห
หมูเชี่ยมด้วยหมู
อืม
เชี่ยมด้วยไม่ขาย
มีไว
เอาร่างกาย
มี ไว
เอาร่างกายเที่ยวไหม เอาร่างกายเที่ยวน้ำ
เฮ้ยบีบเตะบาลาดด้วย บีบเตะบาลาด
ไม่ละก็แข็งนะ พอดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ มอยอย่างพอนี่
มันหกคะแนนเลย
อืมได้มอยเลยผมมีมอยเลย
พอละ
พอละ เสียยัง โอ้งามงาม
งาม
เดี๋ยวเพิ่มอยู่นะ
หนึ่งสาม
คนในมะขามเด้อ
มันนั่นขาด คนแข็งแรงดิเพราะอันนั้นไป
อยู่บนนี้ก็เชียวที่ฟาดเอา
บ้านเขาจะบุ
มูเลิน
เท้าไม่เท้าตะกี้
เอามาก็ไม่ได้เห่า
มูเลินนายยุงออกมาอีก
หมูป้างกับหมูป้ามากกับตีนไปบ้านยานนะ
บ้านหมูป้าเอามาเป็นโตลายกัน
บอกว่าเลย มูเลินนายยุงมาอีก ไม่ได้โทรมาดอก
นี่หมูป้าคนน้อยว่าที่นี่จัง
แนวตัดมันมีได้บ่เฮ้ย
ไม่ได้บ้านจะเห็นวะมากอะ หมุนหมุนเนี่ยหมูนะวะ เออมือเรื่องมือพันอะไร บอกเจ๊
แปมยาก
ยุ่ง เฮ็ดอยู่บ่
เดี๋ยวเอาไหม
นี่ยังยำไม่ได้
ไหน
ยุ่ง
สักน้อยสักน้อยอ๋อ
ยุ่งตก
เขาไปไทย
ยุ่งบอก
แต่ย้ำอยู่
กันเอามา
เริ่มแข็งแล้วได้ลือแข็งเข้าแข็งเข้านะ
โอ้ไม่
ไม่
เย็นเนาะ
นี่ไปเอ็ด
อืมแข็งละในหานี่แข็ง
โอ้ไม่โอ้ไม่
เย็นหนึ่งคนนี้
ในหาวานี่แข็ง
แล้วถามท้องแข็งแห้งค่ะ
อืมในหาวา แข็งก็พ่อกินได้ก็ว่า
เม็ดง่ายพร้อมหักทม
มันปีๆน่ะเนาะ
อืมเม็ดง่ายหา
มุ้ยได้แห้วกับแข่งคือเก่าเนาะ น่ะป่านนี้น่ะแข่งนะ
เงยง่ายเต็มๆนะว่าแข็ง
อืมปีปีแล้วอ่อน
เห็นแล้วบ่
พอพริกมาโกยไม่มา
มีต้องพริก มันยังแต่อ้อ
เสียงยังไปนะเอาบ่ไปตัดเอาบ่
อืมเอาธรรมชาตินะ
อืม
เห็นแล้วบ่
เขาเอ็นเดียวจอกจางเนี่ย
มื้อนี้เด้ นพรัตน์ มื้อนี้เด้ มาเสร็จเลยหมอ
ยัง สบายเลยเหรอ
โอ้ เล่าบนมือเก็บไปไว้สิว่า
อืม ผู้หนัง
ไอ้เป็นเล่นเลยไอ้เป็นเล่นเลย
ว่าแล้วตื่นแล้วมูจะได้ตื่นอยู่
คลิปเดียวเลยไม่เอ็ดบ่มื่นคลิปเดียว
เคยไปเห็นในหลายมือไปทางเลย
แลน บ้านหนองสูง ต้องวิ่งตอนแจ้งได้มันสายเลยมันสายเร็ว
โอ้ไปที่เลยเด้อโชคลาภบ่
สี่ห้ามแจ้งได้เลย
อย่ากด อย่ากดพ่อ ตัวท่านกับท่านเด้อมื้อนี้ครับกดเดือ
อืมอืมอืม
อมแล้วอันนี้อม
เดือแป๊กเดียวเด้
อม
อม
อมนะอมนะ
อมไว้
อืม
ได้อมนะ
อม
จำมา
อืม
ยายก็อม
ไหมเด้อ
อืมมุ้ยไม่ถึงอ่อนมุ้ยอมนะ
อยู่